โอ้อันนี้คือ
ภูเขาไฟครับ
ภูเขาไฟ พักกินก่อนนี้นะคะ จะใช้ชื่อตอนว่าราชบุรีราชบุรีสมัยก่อนจะเล่นสงกรานต์ประมาณสิบเก้าวันไหลแล้วไหลอีกไหลเป็นเยี่ยวเลยไหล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 โอมอย่าไปเส้นนี้นะมันน่ากลัวอย่าไปเท่ากับ อ่าเจเอ็มมาเว้ยผู้ชายเห็นว่ากูใส่จีสติงเข้ามาเลยเข้ามาเลยเว้ยของเจเอ็มเว้ยเชื่อแม่ เดี๋ยวแม่พาไปสิ่งที่กูได้สัมผัสคือมีคนอะดันกูอยู่เงี้ยแล้วก็ได้ยินเสียงอีโฟร้องแบบน่ากลัวมากแบบอ่า อ่า อ่าใจไม่ดีแล้ว คืออะไรวะ กูขึ้นเลย สวัสดีค่ะกลับมาแล้วนะจ๊ะกับรายการอิ่มเอมจ้าร้านนี้จะบอกว่าเคยมานั่งกินจริงๆแล้วเคยมากินแล้วหลายๆครั้งด้วยแต่วันนี้จะมาเป็น feel แบบรีวิวให้รู้ว่าร้านชาบูที่ราชบุรีก็มีดีเหมือนกันแล้วก็จะบอกว่าร้านชาบูที่ราชบุรีเนี่ยถ้านับเอาที่กูรู้จักเนี่ยมีประมาณ เกือบสิบนะชาบูจริงจิ้มจุ่มขึ้นป้ายว่าชาบูบ้างอะไรมั่งไม่รู้แต่อันนี้เป็นชาบูที่ดูมีความผสมผสานของญี่ปุ่นเกาหลงเกาหลีอะไรอย่างนี้ไงเป็นร้านของเพื่อนสาวเราเองนะคะก็เลยอยากจะมาให้รู้เพราะเราเคยรีวิวแล้วแล้วหลายๆคนที่ราชบุรีก็รู้จักเพราะว่าร้านนี้เปิดได้ประมาณสามเดือนแล้วเดี๋ยวให้ดู
อันนี้เป็นเซตหรือว่าเป็น
เป็น à la carte หมดเลยเป็น à la carte หมดเลยเนื้อโหนกคือโหนกหีเหรอหรืออะไรอะ นอกนอก ปูดองเกาหลีมีด้วยนี่ใช่ปะมีกุ้งดองด้วยแต่เราไม่กินอะทะเลลวกจิ้มไปเรียกเด็กเสิร์ฟคนที่หล่อสุดมาอีปอย นี่เด็กเสิร์ฟดีเด็กเสิร์ฟหล่อเลย อันนี้ค่ะชื่ออะไรนะ
ชื่อตาครับ
มีแฟนยังตา ยังไม่มีเหรอ เร็วๆนะ
ครับ
เสียง
คิดถึง
เสียงเป็นไรแม่
ไม่เราก็แบบตัวเวลาลงมา
วันนี้
อันนี้เราอยู่ที่ราชบุรีเรื่องเล่าวันนี้ก็จะดูจอยกว่าครั้งก่อนๆจะใช้ชื่อตอนว่าราชบุรีจะเล่ารวมทุกอย่างเลยจะไล่มาตั้งแต่ตอนเรียนเลยตอนเรียนเนี่ยคือเจ้าของร้านเนี่ยชื่ออีซนนะมีอีซนอีทรายจำใครจำอีทรายได้มั่งจำได้ไหมอี
ที่ไปทะเลด้วยกัน
อีทรายลงอาหารที่ตบกันน่ะนี่แหละอีทรายด้วยมีอีทรายด้วยร้านเนี้ยมีอีซนอีทรายพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลตอนนี้ผอมแล้วเพราะไปตัดกระเพาะมานะแต่บอกคนอื่นว่าออกกำลังกาย เปิ้ลเดี๋ยวขึ้นตามเลยนะเปิ้ลซนทรายเรื่องแรกกับอีซนเนี่ยกูเนี่ยวีรกรรมกับอีเนี่ยตั้งแต่มาสนิทกับอีซนเนี่ยช่วงมัธยมไปเล่นสงกรานต์ที่บ้านไร่ สมัยก่อนบ้านไร่เนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแหล่งรวมที่ทุกคนจะต้องมาเล่นสงกรานต์กันทั้งหมด นึกออกปะการเล่นสงกรานต์เราก็ต้องโชว์ผิวหน้างั้นไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube ก่อนจ้ะ นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่หกแล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารเซียรอยสิวเสี้ยนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจอย่าเพิ่งกดหายไปไหนดูนี่ นี่ในกล่องนี้เปิดออกมานะจ๊ะจะเป็นสบู่ตัวนี้นะจ๊ะหกสิบห้ากรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้ช่วยให้ฟองมันนุ่มขึ้นนี่ให้ตีง่ายขึ้นเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจขอวางตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำอย่างนี้นะนี่ เห็นฟองไหมฟองมันจะเป็นเหมือนฟองวิปครีมอ่ะเห็นปะใครจะมานั่งล้างให้มึงดูนี่กูล้างให้ดูเลยฟองก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะแล้วทำอย่างนี้ สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล เห็นความฟองนิ่มไหมมันไม่แสบหน้านะคะแล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้นะจ๊ะใครที่เริ่มแบบสิวขึ้นเนี่ยใช้ได้เลย ดูดิ เกลี้ยงหมดจดเข้าใจเขาว่าเกลี้ยงหมดจดปะไม่ต้องกลัวเลยว่าโอ้โหพี่ถ้าหนูใช้แล้วหน้าหนูจะแห้งไหมนี่เป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วยิ่งคนที่เป็นผิวมันยิ่งใช้ได้เลยเพราะว่าใช้ได้ทุกสภาพผิว อืมเห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติหนึ่งก้อนสองร้อยห้าสิบบาทโปรโมชั่นคือหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีถ้าซื้อสามก้อนจากเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวให้ดูไม่ได้กะโหลกกะลานะ ไม่ได้บางเท่าทิชชู่นะแม่เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ดูหลายๆคนอาจจะบอกว่าแหมเยี่ยมร้านเพื่อนมึงก็เลยมารีวิวแบบเวอร์
อันนี้บอกราคาได้ไหมอะแม่
ราคาบอกไม่ถูกอะเยอะอะเท่าไหร่นะอันเนี้ย
ถาดหนึ่งก็
ก็ประมาณสามสิบโอ้ยอีดอกถูกสามสิบเก้าบาทตับก็สามสิบเก้าแล้วไม่ใช่ตับหมูธรรมดานะอันนี้คือตับขยกนะขยับได้นะ
ไม่ใช่
<laughs> ยุกยิกยุกยิกแบบตับเต้นสันคอก็นี่สันคอก็สามสิบเก้ามึงทุกอย่างสามสิบเก้าหมดก็น่ารักก็มีอะไรที่มันเป็นแปดสิบเก้าอ่ะไข่มังกุ้งมังกรก็จะเป็นแปดสิบเก้าหน่อยอันนี้เป็นปูที่สดเลยเพราะว่าเป็นปูของใครคะปูของประสิทธิ์ค่ะอันนี้ปูของอีประสิทธิ์นี่ทำไมถึงรู้ว่าเป็นปูประสิทธิ์รู้ป่ะไข่มันปิ้นเหมือนประสิทธิ์เลย นี่น้ำซุปอะมีหลายอันมีน้ำซุปแจ่วฮ้อนกับน้ำซุปน้ำดำน้ำซุปใส น้ำซุปหม่าล่าน่าจะมีแต่ว่าไม่ได้เอามาเสิร์ฟนะ อ่ะเรื่องแรกที่จะเล่าเป็นเรื่องอีซนคือชื่อตอนวราบุรีก็จริงแต่เราจะเล่าเป็นเรื่องอีซนก่อนกูกับอีซนเนี่ยสนิทกันมั้งแต่มัธยมเป็นอยู่ที่อยู่ด้วยกันมั้งแต่มัธยมเลยอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นสมัยก่อนคือช่วงที่จำแม่นๆอ่ะของกระเทยราชบุรีก็จะเป็นช่วงสงกรานต์สมัยก่อนตอนที่ยังไม่ได้มีความปัญญาอ่อนขนาดนี้นะราชบุรีจะเป็นจังหวัดหนึ่งที่อู้ อันนี้คือ ภูเขาไฟ แต่เราเราจะใช้คำว่าภูเขางูเพราะว่าราชบุรีเป็นเขางู โอ้โหโห เวอร์มากเซตภูเขาไฟภูเขาไฟคือดาวนะก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่ราชบุรีเขาบูมมากเกี่ยวกับช่วงสงกรานต์ใช่ปะสมัยก่อนอะในสมัยแบบ เก้าสิบ ก็ต้องไปเล่นที่บ้านไร่บ้านไร่ก็จะเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นแบบทั่วสารทิศแต่บ้านไร่จะเก๋กว่าจังหวัดอื่นตรงที่เขาไม่สาดน้ำจะสาดเป็นกระสุนปืนจะเป็นมีดจะเป็น ซึ่งตอนนั้นเราก็ต้องเอาตัวให้รอดกูอีซนอีอาร์มอีเปียเป็นกระเทยหัวโปกเซตๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเล่นสงกรานต์เนี่ยเราก็ต้องแต่งตัวให้มันดูโปที่สุดถึงแม้ว่านมมีนมไม่มีไม่ผ่ามึงก็จะว่าเราต้องโปเลยกูจำเหตุการณ์ที่อยู่กับอีนี่ได้เลยกูใส่เป็นเสื้อแขนสั้นที่ชอบใส่กางเกงขาสั้นโชว์เรียวขาติดกิฟผมหนีบรู้ว่าต้องไปโดนน้ำแหละแต่นี่ผมตรงเลยนี่อุทงอุทัยแก้มแดงน่ารักเลยอีซนใส่เสื้อกล้ามตะข่ายกางเกงขายาวอีนี่เขาไม่ชอบใส่กางเกงขาสั้นเพราะเขามีสะโพกไงเขาก็ใส่เสื้อกล้ามตะข่ายกูบอกอีซนอย่าเดินไปหน้าเบนนะเดินไปไม่ได้นะผู้ชายเขาดึงอีซนบอก มากับแม่ สนมันน่ากลัวเด้อมันน่ากลัวอย่าไปตรงนี้เพราะว่าเซตตรงนั้นน่ะเขาจะเป็นเซตแบบว่าวัยรุ่นที่ที่โตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออดูดุหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราเขาก็ไม่เชิงดุขนาดนั้นหรอกแต่เราก็ไม่ควรไปทะลึ่งอ่ะเพราะว่าเราเป็นกระเทยด้วยอ่ะณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เป็น อันนี้อะไรลูก ลวกจิ้มเขามารีวิวทั้งทีก็แทนที่จะเลี้ยงเข้าใจ feel ป่ะ จ่ายทุกรอบเลย มากี่รอบทำคลิปทำคลิปไม่ทำคลิปก็จ่ายมันเพื่อนกันยังไง
ไม่ที่มาของเพื่อนไงเพื่อนขายแล้วอุดหนุน
อ่าจริงๆเพื่อนขายเราต้องฟรี ไม่ใช่อุดหนุนอ่ะต่อทีนี้ฉันก็เดินกันไปฉันก็เดินมาตั้งแต่หน้าวัดศรีฉันก็เดินกันมากูบอกโซนอย่าเดินไปตรงนั้นนะแต่ว่าคำว่าอย่าเดินไปตรงนั้นน่ะเท่ากับว่าต้องไปเพราะว่าที่ตรงไหนที่ไม่มีเนี่ยกระเทยจะเล่นน้ำไม่สนุกอันนี้เป็นอันนี้กลุ่มเรานะไม่ได้หมายถึงกระเทยทั่วโลกนะทุกทุกกลุ่มเหรอโอเคทุกกลุ่มคือไอ้ปากที่ว่ากลัวเนี่ยไป
ทุกกลุ่มทุกกลุ่ม ก็เป็น ขอลองหน่อย
เออขอลองหน่อยอีกลัวเนี่ยไปอีกลัวเนี่ยไปก็เดินกันมาหัวโปกเตาะแตะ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 เดินมาสี่ห้าคนเป็นกลุ่มโปกเลยอ่ะเพราะว่าก็จะมีกลุ่มอื่นก็เป็นกระเทยผมยาวกระเทยผมยาวก็จะยืนแบบตามป้อมแต่หัวโปกก็จะเดินเพราะว่าไม่มีใครสนใจอยู่แล้วมึงมีเหมือนเขาเลย มึงเข้าใจป่ะเขาก็ไม่จะไม่ได้แบบว่าแบบวอนเราสักเท่าไหร่เราก็เดินให้รู้สึกว่าสัตว์เนี่ยมันโปกูก็เดินเดินดูเดินเป็นโลนมึงเดินกันอะเบียดมั่งเบียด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 ข้างหน้าอีซนป้อมเนี่ยน่ากลัวสุดถ้าเดินผ่านเนี่ยมันไม่ได้เลยมันน่ากลัว เชื่อแม่ เดี๋ยวแม่พาไปอีโซนมันน่ากลัวมันจะไปยังไงเชื่อแม่ดูงั้นมึงเดินไปก่อนเลยอีกูก็ไม่เอากูก็ไม่กล้าเดินดูนะกูจำได้เลย บิดเลยบิดแบบเหมือนกางเกงไม่แห้งเลยโดนบิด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 ภาพที่กูเห็นผู้ชายลงมาจากรถกระบะเกือบสิบคนยกอีโซนขึ้น เหมือนบูชาเทพเจ้าอะแล้วกูอย่างเงี้ยว้ายว้ายแล้วกูก็วิ่งกูวิ่งไปแอบกูวิ่งไปแอบอีส่วนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ no ไม่ช่วยไม่ช่วยแล้วมึงบูชายกยกยกเหมือนเจอกระเทยครั้งแรกอะแล้วที่กูบอกว่าอีซอนใส่เสื้อตะข่ายอะตัดภาพมาอีซอนเดินมาอย่างเงี้ยไปไปแล้วมึงไปเสื้อไม่อยู่แล้วตอนนั้นเสื้อตะข่ายไม่อยู่แล้วเพราะผู้ชายถอดเสื้อไปหมดแล้วไปไปมึงกูบอกว่าเนี่ยคือความห้าวแล้วก็ต้องขับเข้าตลาดทั้งเสื้อกระเทยหัวนมตุยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านอ่ะอีเนี่ยเขาจะเป็นคนอย่างนี้คนอาจจะมองว่าแบบโอ๊ยพี่ทรงเขาเรียบร้อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอีซอนไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยถ้าในกลุ่มเรียบร้อยสุดก็น่าจะเป็นกู <laughs> ตัดมาเรื่องของความเรียบร้อยในวันสงกรานต์อีกหนึ่งวันราชบุรีสมัยก่อนจะเล่นสงกรานต์ประมาณสิบเก้าวันไหลแล้วไหลอีกไหลเป็นเยี่ยวเลยไหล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 อีอุ้มขึ้นรูปอีอุ้มตรงนี้อีกหนึ่ง อีอุ้มเป็นชะนีที่เหมือนกระเทยซึ่งไม่ใช่แบบหน้าเหมือนกระเทยนะเป็นชะนีที่นิสัยกระเทยอะไรอย่างเงี้ยอุ้มอย่าไปเส้นนี้นะมันน่ากลัวอย่าไปเท่ากับ อ่าเสื้อเอวลอยกางเกงยีนขาสั้นเจาะสะดือใส่จีสติงดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วแท็บไม่ไหวแท็บเนียนไม่หยุดนั่งอีอุ้มตัวใหญ่ถ้าไปกับคนตัวใหญ่ปุ๊บเราจะดูเป็นผู้หญิงตัวเล็กกูนั่งก่อน อุ้มอย่าไปตรงนั้นเรากลัวอุ้มอุ้มอย่าไปตรงนั้นอย่าเอาอะไรสิอุ้มอย่าไปตรงนั้นเรากลัวอีอุ้มก็ไปเพราะอุ้มรู้สึกว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะอีอุ้มอย่างน้อยก็เป็นชะนีเป็นเป็นแบบถูกปะล่ะเพราะผู้ชายก็ไม่กล้าจะทำอะไรอย่างเงี้ย ซีฟู้ดอร่อยมาก อันนี้คือทะเลลวกจิ้มอันนี้ทะเลลวกจิ้มเหรอมึง กะหล่ำก็อยู่ในทะเลเหรอ อ๋อโอเค อร่อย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 มาราคาไม่แพงอ่ะต่อก็นั่งไปกับอีอุ้มใส่จีสติงขับกันไปเจเอ็มมาเว้ยคำเดียว เจเอ็มมาเจเอ็มมากูอุ้มอุ้มไม่ได้เลยไม่ได้แล้วกลัวแล้วเพราะว่าข้างหน้ามีผู้ชายแต่เป็นผู้ชายที่เด็กมัธยมที่โรงเรียนกูอยู่ประมาณมหกเขาก็อยู่ประมาณมสี่มห้าอะไรอย่างเงี้ยขับไป ปัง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 ขับไปปุ๊บผู้ชายเห็นว่ากูใส่จีสติงเข้ามาเลยเข้ามาเลย ภาพเดียวกับอีตนเมื่อวานเลย ปลดปลดบิกินี่กูสองฝั่งทีนี้เหลือสองสายแล้วบิกินี่มันต้องผูกใช่ป่ะเหลือสองสายแล้วแต่ยังอยู่ที่เดิมปลดสองสายแล้วสองฝั่งไอ้นี่ดึงอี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 ดอกมันอาบน้ำแล้วหีก็ถูบ้าถูไปถูมาก็อุ้ยแสบแสบเธอเธอย่าแต่เราไม่กล้าพูดว่ารถแสบเพราะเราก็มีเหมือนน้องที่มาดึงแล้วแหละดุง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 กลัวโอ๊ยผู้ชายทำเงี้ย ปุ๊บ แล้วบิกินี่ทำเงี้ยเว้ยของเจเอ็มเว้ยแล้วกูอยู่อย่างเงี้ยไอ้เธอเธอเสร็จแล้วพอผู้ชายได้บิกินี่ผู้ชายทำไงรู้ป่ะผู้ชายไปต่อเลย ทิ้งกูไว้เหมือนเหมือนกูไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะเหมือนแบบเหมือนลืมฉันไปแล้วเหรอพี่ว่าพี่เอากางเกงในหนูไปอ่ะ แล้วตัดภาพมาอีกทีอีกสิบนาทีอุ้มไปซื้อกางเกงในหน่อยเพราะกางเกงในไม่เหลือแล้ว <laughs> ไปถึงไปบอกอีป้าอยู่หน้าวงเวียนโรงพยาบาลว่าป้าเอาเกงในตัวหนึ่งเอาเกงในผู้หญิงตัวหนึ่งพอต้องไปเล่นต่อแสบก็ไม่กลัว เออไม่มีลูกหนูหนูใส่เกงในผู้ชายลอตโซ่พับขอบ
อ๋อพับในด้วยนะ
อืมต้องพับในเดี๋ยวผู้ชายรู้ว่าเราใส่ลอตโซ่อีดอก นี่พับกินก่อนนี้นะจ๊ะ อืม ดีเชียวแหละ วีรกรรมก็จะเป็นอย่างนี้ในช่วงสงกรานต์เดี๋ยวขึ้นรูปอีโฟด้วยเดี๋ยวมีอีโฟอีกกระเทยราชบุรีอะเยอะกูจะบอกว่าจังหวัดอื่นที่พูดว่าอุ๊ยเวอร์ไปเปล่าราชบุรีกระเทยเยอะเปิ้ลแบบนี้นี่แหละเปิ้ลตัดกระเพาะที่โกหกว่าเอาไปออกกำลังกายอะ <laughs> นี่อะไรเนี่ย
เป็นการเรียกน้ำย่อย
ไอ้ไม่ย่อยอะไรจะจะแดกจะหมดอยู่แล้วน้ำย่อยเพิ่งมาเหรออันนี้อะไรลาบวยเหรอ
จะได้กินนี้อีกไปเราหวย
ลาบวยหนึ่งน้ำท่อม เอาดีอ๋อขายด้วยอันนี้เจ้าของร้านเหมือนกันเปิ้ลเปิดก่อนชื่อในวงการเดี๋ยวเล่าเรื่องเปิ้ลด้วยเดี๋ยวกูเล่าทุกคนเลยให้กูกลับมาไม่ได้เลยชีวิตเนี้ยแล้วกูกินเหล้าบวยทำไมใครลองตอบกูดิ
เออ เป็นไง
เปิดต่อมรับรส
เปิดต่อมรับรถงั้นขับรถให้ด้วย
เปิดขวดนอนเลยดีกว่า
เก็บอันนี้เลย อันนี้เหล้าขายเลยป่ะหรือให้ ขายตลอดเลยเหรอปกติคนมาสั่งชาบูหรือเหล้าบวย <laughs> อ่ะเรื่องต่อมาก็ช่วงสงกรานต์ใช่ไหม วันที่สามไปกับอีโฟอีโฟเป็นกระเทยแต่งหญิงกระเทยแต่งหญิงที่แต่งหญิงจริงๆแล้วอะแต่งหญิงที่ไม่ใช่หัวโปกแบบพวกกูอะไปเล่นหน้าสถานีดับเพลิงราชบุรีเวลาผู้ชายไปเนี่ยเขาจะให้เอาถังเนี่ยมากอกแล้วเขาก็จะใส่น้ำให้อันนี้น้ำบริการจากดับเพลิงครับให้เอาไปเล่นแต่ถ้ากระเทยไปเอาน้ำฉีดให้ลดลมไม่เข้าใจ <laughs> ทำทำไมตอนนี้ยังงงเป็นคำถามในตัวเองว่าทำทำไมเสร็จปุ๊บก็ไปกับอีโฟตัวเล็กเหมือนเดิมทีนี้นั่งหน้าแหละพอรู้สึกถ้านั่งหลังเนี่ยเดี๋ยวโดนกระชากลากถูแล้วไปกับอีโฟไม่ได้บอกอีโซนด้วยไปพอไปรู้สึกเขาไปหลายคนอ่ะผู้ชายมันจะคิดว่าเฮ้ยความสวยมันแบ่งกันมึงกุ้งตัวใหญ่นะมันเลิศตรงไหนรู้ไหมกุ้งแกะไม่ต้องมานั่งแกะให้เหม็นนิ้วกุ้งแกะมาเลยเนี่ยเห็นไหมนี่มันดูเบลเลอร์เบล่าเนี่ยเห็นไหมมาชิตะ มาชิตะเพลว่า อืม
แต่ว่าอร่อยเหรอ
อร่อยมากไม่ได้ยอนะถ้าพูดว่าไปร้านเพื่อนอ่ะไม่มีความอร่อยอยู่แล้วถูกปะเพราะเห็นกันมาตั้งนานกินจากอีดอกปกติไม่แดกเลยชาบูอ่ะ อันนี้พูดตรงเพราะว่ายิ่งเป็นร้านเพื่อนเรายิ่งมีความรู้สึกว่าไม่อร่อยหรอเราปกติจะพาเพื่อนไปกินร้านอื่นแต่อันนี้เขาคิดสูตรมาเป็นแบบมึงเกือบครึ่งปีนะสามคนเนี่ยอีดายทั้งจิ้มพี่เปิ้ลทำมันนั่นจนทำอะไรก็เก่งกว่าอีดอกแต่ไม่เคยชมต่อหน้านะเขินเพราะแหละปะเอาจริงถ้ามีเพื่อนเดียวบอกว่าเธอทำกับข้าวอร่อยมากเลยมึงมันจะดูเป็นแบบ
มันต้องบอกอันไหนไม่ดีก็บอก
บอกไปแหมกันซีนกระเทยอ่ะอีดอกก็แต่ปะกระเทยมันเป็นอย่างงี้เราก็เลยไม่บอกเราก็อันนี้เอาอันนี้บอกใครจะมาก็มาไม่ต้องบอกมาจากกูนะ ไปกับอีโฟกูนั่งหน้าขับไปถึงผู้ชายอยู่ข้างหน้ากูว่าอีโฟข้างหน้าคือน่ากลัวนะอันนี้บอกเลยแต่รู้ว่าเราต้องไปตะลุยอยู่แล้วอีโฟมันน่ากลัวนะมากับแม่อีคำว่ามากับแม่ของกระเทยราชบุรีเนี่ยเชื่อไม่ได้เลยสักตัวอีโฟใส่ใส่เดี่ยวหลังเบลเลอร์เธอเลยกูเอาหนึ่งสองสามเจอผู้ชายแล้วผู้ชายมาอย่างนี้เลยดักเลย กูทำงี้หมอบเลยสิ่งที่กูได้สัมผัสคือมีคนอะดันกูอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ได้ยินเสียงอีโฟร้องแบบน่ากลัวมากแบบอ่า อ่า อ่าใจไม่ดีแล้ว คืออะไรวะเพราะว่าผู้ชายเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต่อยหรือจะอะไรไงอ่า อ่าว่าอะไรอ่ะอะไรอ่ะกลัวแต่อีโฟงก็กำรถแน่นเพราะผู้ชายเนี่ยชอบเอากุญแจไปเวลาสงกรานต์เขาจะดึงกุญแจออกกลัวกลัวอ่าอ่ากลัวอายเลยเพราะกลัวแล้วนะกลัวแล้วนะตัดสินใจหันเลยเพราะยังไงเราต้องช่วยเพื่อนเพราะเรามาแค่สองคน ผู้ชายเอาน้ำแข็งมือเคยเห็นปะน้ำแข็งน้ำแข็งที่ทำไอ้เนี่ย <laughs> น้ำแข็งน้ำน้ำ
แข่งตัดอ่ะ
เออน้ำแข็งตักอ่ะจับอย่างเงี้ยแน่นๆอ่ะแล้วถูหลังอีโฟอย่างเงี้ย
ดารา
เนี่ยถูอย่างเงี้ยอีโฟอย่างเงี้ยอ่าอ่ามันคงเย็นนะมึงถูอยู่นานเลยถูไปสิบนาทีเลยกูไม่เข้าใจว่ามันเงี้ยหรืออะไรมันหรือมันดูเซ็กซี่จนเกินไปพอมีชะนีคนใหม่เข้ามาผู้ชายเดินเอากุญแจรถมาให้แล้วก็บอกว่าไปโฟยังเย็นหลังอยู่เลย <laughs> มึงเป็นที่มาของหลังแอน แล้วก็เธอมาขับรถท่านนี้อยู่แล้วผู้ชายมันคงเห็นความแบบสรีระอ่ะอีดอกเนี่ย แต่อีโฟตอนนี้เขาไปเป็นเปิดร้านเช่าชุดอยู่ที่บ้านโป่งเดี๋ยวหลังจะไปทำคลิปจะไปทำคลิปด้วยก็คือก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันกับอีเฮียเนี่ยอ่ะอันนี้ปลาดอลลี่ปลาดอลลี่เขาก็มีนะจ๊ะ ไปที่เมนูนี้ปูที่บอกว่าทำไมถึงปูร้านนี้อร่อยเพราะว่าอีประสิทธิ์ที่กูเคยเล่าให้ฟังว่าอีประสิทธิ์อ่ะเขาเป็นหมู่บ้านประมงแล้วเขาก็ทำปูทำหมึกทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับพวกแบบอาหารทะเลเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะถ้าเป็นปูของอีเนี่ยอร่อยแน่ๆแล้วหน้ามันถึงจะไม่น่ากินก็เถอะเข้าใจปะ
หน้าปูเหรอ
หน้าอีประสิทธิ์อ่ะ ถ้ามึงจะกินปูสักตัวหนึ่งปูหน้าเหมือนอีประสิทธิ์มึงแดกปะล่ะไม่เอาไม่ว่าเพื่อนเห็นไหมกินกับข้าวนะแล้วเวลากินอย่างเงี้ยก็จะเป็นคำแบบนี้ นี่ อืม อร่อยร้านน่ะถ้าคนราชบุรีจะรู้แต่ถ้าคนใกล้ทั่วไปจังหวัดนครปฐมเพชรบุรีอยากจะมากินน่ะก็มานะคะร้านอยู่ตรงตลาดคุณหญิงน้อยซึ่งตลาดคุณหญิงน้อยก็อาจจะไม่เข้าใจตลาดคุณหญิงน้อยคืออยู่ข้างโลตัสร้านอยู่ในในเวิร์กเนี่ยมึงลองหาดูเอา
เลยโลตัสไปนิดนึงตรงเซเว่นอ่ะ
เออเดี๋ยวขึ้นเพจไว้ให้แต่จะบอกว่าอยากให้โทรมาสำรองคิวตอนนี้ร้านเริ่มเปิดไปร้านเปิดกี่โมงวะ
สามครึ่ง
บ่ายสามครึ่งถึงกี่โมง
ปิดกี่โมงนะคะ ปิดกี่โมงลูกค้ารู้กี่โมงลูกค้ารู้กี่โมงไม่รู้ แล้วแต่ลูกค้า
นี่ภูเขาไฟ ต่อไปเรื่องเปิ้ลเปิดก่อนเปิ้ลเปิดก่อนเป็นเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวคนจะหาว่าทำไมเอ็มมันชอบหาเรื่องตบตีนี่ ชาบูที่ถูกต้องต้องไม่มีอะไรคะนักเรียนต้องไม่มีผักค่ะ เรื่องเปิ้ลเปิดก่อนก่อนที่จะเล่าไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube จ้ะ นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่หกแล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารเซียรอยสิวเซียนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจอย่าเพิ่งกดหายไปไหนดูนี่ นี่ในกล่องนี้เปิดออกมานะจ๊ะจะเป็นสบู่ตัวนี้นะจ๊ะหกสิบห้ากรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้ช่วยให้ฟองมันนุ่มขึ้นนี่ให้ตีง่ายขึ้นเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจของมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำอย่างนี้นะนี่ เห็นฟองไหมฟองมันจะเป็นเหมือนฟองวิปครีมอ่ะเห็นปะใครจะมานั่งล้างให้มึงดูนี่กูล้างให้ดูเลยฟองก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะแล้วทำอย่างนี้ สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล เห็นความฟองนิ่มไหมมันไม่แสบหน้านะคะแล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายนะใช้ได้นะจ๊ะใครที่เริ่มแบบสิวขึ้นเนี่ยใช้ได้เลย ดูดิ เกลี้ยงหมดจดเข้าใจเขาว่าเกลี้ยงหมดจดปะไม่ต้องกลัวเลยว่าโอ้โหพี่ถ้าหนูใช้แล้วหน้าหนูจะแห้งไหมนี่เป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วยิ่งคนที่เป็นผิวมันยิ่งใช้ได้เลยเพราะว่าใช้ได้ทุกสภาพผิว อืมเห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติหนึ่งก้อนสองร้อยห้าสิบบาทโปรโมชั่นคือหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีถ้าซื้อสามก้อนจากเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ นั่นแหละเห็นไหมล่ะโฆษณาที่มาจาก YouTube ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ให้การสนับสนุนดีอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงหลายๆคนพบกับปัญหาสิวเซียนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบหน้าติดสารสเตียรอยด์เยอะมากแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองหน้าติดสารสเตียรอยด์คือใช้ครีมอะไรมันก็ไม่เห็นผลเข้าใจปะอันนี้ไม่ต้องตกใจแหมเจ้าของเป็นสิวยุงค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเห็นไหมนี่เอาร้านนี้มีร้านนี้มี ร้านนี้มีหยิบมาสิ เอ้ยเอาแล้วร้านนี้มีนี่จ้าตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมจะบอกว่าหน้าที่เป็นผดๆเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าสิวแต่ผู้ชายที่ชอบล้อเลียนกระเทยเขาด่าไอ้นะอ่า อ่ะต่อเรื่องสุดท้ายเปิ้ลเปิดก่อนเรื่องอันนี้น่าจะน่าจะไม่ถึงหนึ่งนาทีวันนั้นไปเที่ยวเทอเรสกันเทอเรสใต้โรงโรงแรมอะไรวะ โกลเด้นโรงแรมโกลเด้นก็ไปกันตามสไตล์เวลาไปเที่ยวกับเปิ้ลกับซนกับอะไรอย่างเงี้ยจะมีเรื่องตลอดซึ่งกูจะเป็นคนห้ามทุกครั้งอย่าเลยค่ะทุกคนพี่ๆหนูกลัวแล้วอย่าเลยกับพี่ๆหนูกลัวแล้ว
แล้วเจมส์โดนรอมาจากไหน
เดี๋ยว มีหลายเรื่องอยู่นะเอาโกลเด้นเล่าสองเรื่องแล้วกันเอาเรื่องเปิ้ลเปิดก่อนก่อนวันนั้นเขามีเรื่องที่ก็ไม่รู้ผู้ชายต่อยกันต่อยกันเป็นเรื่องเป็นราวบ้านนู้นตีกับบ้านนี้อันนั้นคือมันต้องมีทุกวันอยู่แล้วต่อให้เราเดินไปยิ้มไปด้วยกันอะแต่ข้างในเดี๋ยวต่อยกันเองมันจะเป็นธรรมเนียมของราชบุรีอยู่แล้วก็ออกมาตีกันอยู่ข้างนอกพี่เปิ้ลบอกมึงเพื่อนกูมีเรื่องกูบอกอย่าเสือกออกมานี้อย่าไปยุ่งกับเขาไม่ได้อันนี้เพื่อนรักอ้าวเพื่อนรักเพื่อนรักไปอีกเพื่อนรักไปหนึ่งพอเพื่อนรักเสร็จปุ๊บเปิ้ลก็ต้องอยากเข้าไปช่วยแต่เวลาเรื่องของผู้ชายเนี่ยผู้หญิงเข้าไปช่วยเนี่ยผู้ชายไม่ทำอะไรผู้หญิงอยู่แล้วแต่ถ้ากระเทยเข้าไปกระเทยโดนไหมโดนสิบห้ามาตรฐานอยู่แล้วอีกระเทยมันมันชอบโดนทุนตีนอยู่แล้วไงกระเทยอ่ะเราก็เลือกที่จะไม่ยุ่งพอพอไม่ยุ่งทำไงกินคำนี้ก่อน เปิ้ลก็วิ่งเข้าไปเลยเข้าไปต่อยกับเขาต่อยกับผู้ชาย ก็เปิ้ลก็เข้าไปแล้วเอ็มซนหนีอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องผู้ชายเราไม่ยุ่งอยู่แล้วเราแอบอยู่แล้วนับหนึ่งไม่ถึงสาม พี่เปิ้ลเป็นไรมันต่อยกูเฮ้ยเราเข้าไปทำไมคือไม่ไม่เรื่องตัวเองเปิ้ลเปิดก่อนเปิดให้เขาเสร็จสับอยู่แล้วเดินต่อยออกมาเดินมาแล้วตอนที่เดินร้องไห้มาไม่มีใครรู้นะว่าเปิ้ลเดินต่อยอ่ะเปิ้ลไปโดนใครมาไม่รู้เหมือนไม่ตั้งใจต่อยอ่ะเหมือนแบบแล้วก็เดินร้องไห้ออกมาเองคนเดียวเป็นเรื่องมาเปิ้ลเปิดก่อนเธอเล็กอีกเหมือนเดิมเรื่องสุดท้ายจริงๆละอีโซนเนี่ยเขาชอบเต้นเพลงสาวบางโพมากไปไหนก็ตามต่อให้จะไปทองหล่อไปไปเชียงใหม่ไปอะไรถ้าใครเปิดสาวบางโพสะโพกอีโซนเขาจะเด้าไม่ไหวเขาเด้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 ากูก็ไปยืนกันอยู่โกลเด้นมันจะมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหลัง ก็ไปยืนจิกดูบุหรี่ตามมาตายทีนี้เพลงสาวบางโพขึ้นตึ๊ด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 วิ่งเลย อยากมาเต้นเพลงนี้มาก
เพลงนี้เกินต้าน
แต่ประตูเนี่ยประตูมันเล็กมากอีโซนเขาก็วิ่งรีบวิ่งเข้าไปเลยรีบวิ่งเพื่อจะไปเต้นเพลงนี้ที่โต๊ะเพราะว่าถ้าสะโพกเขามาเนี่ยคนเขาจะมองเขาจะเด้าเขาจะเด้าเยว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 ไม่ไหวอีโซนไปวิ่งชนกระเทยคนหนึ่งอีนั่นก็หันมาแค่เนี้ย แค่นี้แต่กลัวเดินตามอีโซนแต่มันต้องหันอยู่แล้วไงเพราะว่าอีโซนมันแค่เดินมันเดินชนน่ะชนแรงด้วยแต่อีโซนก็ไม่ได้ตั้งใจมอเตอรี่ไปเต้น กูขึ้นเลยขึ้นทำไมไม่รู้ขึ้นเลย นางอีกเลยกูมีเรื่องมีคนเดียวทุกคนไม่รู้เลยว่ากูมีเรื่องกับใครกูบอกกูมีเรื่องกูไม่ยอมมาเบะปากใส่เพื่อนกูได้ไงไม่ยอมลากออกมามาเจออีนี่อยู่ณลานจอดรถตบกับอีนี่อีนี่ก็ไม่เข้าใจมันก็คงงงว่ามันโดนเรื่องอะไรกูก็ตบกันลุมอยู่กับอีโซนอีโซนก็งงว่าทำไมอีโซนต้องตบอีนี่อีโซนก็งงเหมือนกันเพราะเห็นว่าเพื่อนเข้าอีโซนก็เข้าอยู่แล้วก็ลุมตบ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 กันสักพักหนึ่งเหมือนอีคนนี้มันเริ่มจะสู้ไม่ได้แหละเลือกที่จะวิ่งหนีเพราะมันมีหลายคนกูก็ตบมันเลยทุกคนตอนวิ่ง อีโซนคว้ามับคว้าอย่างเงี้ยอีนั่นวิ่งไปอย่างเงี้ย เหลือแต่ผมไปแต่ตัวหัวอยู่นี่ ใส่วิกมาตบกันเสร็จขอโทษกับโพยกันไปพี่หนูขอโทษจริงแม่หนูไม่รู้อ่ะ เอาไปแต่งหญิง
เอาวิกคืนเหรอ
เอาไปคืนเพราะว่า
ไม่รู้ว่ามาใส่วิก
ไม่รู้มันก็วิกว่าเนียนอยู่นะอีโซมาเอาไปเอาไปแต่งหญิงสงสารมันเหมือนกันน่ะแต่ก็ต้องชมที่เออแต่งตัวเหมือนผู้หญิง สงสารเหมือนกันว่าอีนั่นโดนกระทืบทำไมเพียงเพราะเพื่อนอยากเต้นเพลงสาวบางโพจริงๆอ่ะเท่านั้นเข้าใจปะฝากอีกหนึ่งครั้งว่าร้านชื่อร้านว่ามาชิตะชาบูอยู่ข้างโลตัสนะคะอยู่ในตลาดคุณหญิงน้อยนะคะใครเป็นสายชาบูเหมือนเราอ่ะเอ็มสังเกตถ้าสมมติรีวิวมาเนี่ยและไม่กี่เราจะชอบกินพวกชาบูปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าตะเวนกินอยู่เหมือนกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านของราชบุรีเราไม่ได้บอกว่าร้านอื่นไม่อร่อยแต่เราบอกว่าร้านนี้อร่อยราคาไม่ได้แพง ซ้อมซ้อม <laughs> การเล่นเดี๋ยวกูโดนแล้วเนี่ยกูว่า ใครสนใจเดี๋ยวจะขึ้นเพจไว้ตรงนี้นะคะมาชิตะชาบูแต่ถ้ามาเพื่อความสะดวกสบายให้โทรจองโต๊ะก่อนดีกว่าเพราะยิ่งช่วงเย็นเนี่ยคนจะเข้ามาเยอะแล้วไล่ยุงมั่งอะไรมั่ง <laughs> อ่ะก็ฝากสโลแกนด้วยนะคะกินหนึ่งคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืน <laughs> ใครอยากให้เอ็มไปรีวิวร้านไหนนะคะอยากจะรู้รสชาติมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเราได้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รายการอิ่มเอมแล้วก็ช่องคุณเอมด้วยนะคะหรือว่าใครอยากจะฟังเรื่องราวในช่วงชีวิตของเอมตอนไหนที่เล่ามาไม่เคยตอแหลเลยสักเรื่องหนึ่งเพราะชีวิตนี่มีแต่เรื่องแบบนี้เรื่องที่เล่าออกอากาศไม่ได้คือเรื่องที่การโดนในสมัยสาวๆยังไม่รู้เรื่องสไลด์ทักใช่ไหมอ่ะโอเคเรื่องนี้ก็เล่าไม่ได้อ่ะเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์อีกหนึ่งครั้งนะคะฝากร้านมาชิตะชาบูด้วยค่ะบ๊ายบาย มึงอันนี้อร่อยมาก
เล่าเรื่องนี้มาละพาวเวอร์
ปล่อย power ไม่ได้พาอีดอกทองนี่เขาไปวนวังแล้วก็เธอเบอร์
อย่าเล่า
<laughs> ไม่เล่าหรอกบ๊ายบาย
กับข้าวกับกับข้าว